ครับสวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวนะครับน้ำมันที่ได้มาจากคุณจีจี้นะครับ ได้มาสองขวดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับมาเติมเวฟนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับล่าสุดนะครับ แอล อี ดี นะครับเดี๋ยวจะมาเติมนะครับ เติมให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเติมลงไปแล้วจะใช้ได้จริงหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนี่ยเติมลงไปแล้วนะครับว่าใช้ได้จริงไหมนะครับ อ่าทุกคนกลัวนะครับผมไม่กลัวหรอกนะครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวคุณจีจี้รับผิดชอบนะครับถ้ารถยนต์เสีย สตาร์ทให้ดูนะครับ ครับ ดูควันครับไม่มีควันเลยนะครับ โอเคครับ